เช้ามาก็มีภารกิจอีกแล้วพี่น้อง ยายหั่นเนื้อ ยายสิเอาใส่หม้อเลย หม้ออยู่นี่ อากาศทั้งครึ้มทั้งบดอยู่นี่ แดดบ่มีพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ยายว่าสิอัด โอ้ย ยายว่าสิอ่อมแฟงนี่ล่ะพี่น้อง จักสิเฮ็ดอิหยังกิน ต้มแต่จืดแล้วก็เบื่อ เฮาก็ต้องเปลี่ยนแหน่เนาะ ต้มจืดมันบ่มีความเผ็ดติพี่น้อง ยายหั่นแฟงก่อน ถึงว่าอ่อนก็บ่เอาใส่ดอกในเม็ดมัน พี่น้อง มันเปรี้ยว แฟงนี่บ่ได้ปลูกดอก ซื้อเอา จักมาแต่นำเขาแต่ยามใด ยายเห็นว่ามันอ่อน ยายก็เคยใส่เม็ดมันนำต้มจืด มันก็ออกเปรี้ยวๆ ยายเฮ็ดบ่ยากเลย <laughs> แวบๆ แวบๆ เลย เดี๋ยวบาดนี้อัน เดี๋ยวเหลืออยู่สองอัน เห็นบ่ ยายโจมทำไม่ยากหรอกจ้า ยายก็เฮ็ดแวบๆ ของยายอยู่ผู้เดียวจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ทำแวบๆ แวบๆ อยู่อย่างนี้แหละ ตาลาวก็กินได้ อ่อมลาวก็มักคือกัน ลาวมาอยู่ลาวโดน อยู่อีสานโดน ลาวก็กินได้เบิดทุกอย่างพี่น้อง ว่าแต่มี <laughs> ลาวบ่กินแต่ซุป ซุปหน่อไม้กับซุปขนุน ลาวบ่กิน พ่อใหญ่ไทย ถ้าเป็นหมกหน่อไม้แบบใส่กะทิ ใส่หมู ใส่ลาวกิน หมกหัวปี กิน เมื่อคืนมันมืดโพด ยายบ่ได้ถ่าย ยายยำปลาทู แซ่บๆ โอ๊ย ย้ายไปย้ายมาอยู่ เอาไส้เพิ่นออกก่อน เสียมาเอายาหม่องทาหลังให้จักบาดนะ ช่วงนี้ยายบ่ค่อยสบาย เอายาหม่องทาหลังให้แหน่ มันสิเป็นคือจั่งไฟจุดหัวใจขึ้นวื้อวื้อวื้อ เอาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวยายสิเฮ็ดกับข้าวก่อน